ยินดีต้อนรับสู่ Audiobook ช่องนิยายเสียงฟังเพลิน ก่อนรับฟังอย่าลืมมากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe
ตอนที่3เสียงสะท้อนแห่งอดีต คลื่นสงบลงหลังศึกอันดุเดือด แต่ใต้มหานาทีที่เงียบสงัดนั้น ไม่ได้หมายความว่าสงครามได้จบสิ้น หากเพียงเป็นบทเริ่มต้นใหม่ สิริการยังคงยืนอยู่ท่ามกลางความเงียบงัน ดวงตายังคงเปล่งประกายสีทองวาบวับ ราวกับมีบางสิ่งกำลังปลุกตื่น
เธอหลับตาลง และในห้วงจิตกลับได้ยินเสียงก้องกังวาน เสียงนั้นช่างโบราณเก่าแก่ ดังสายลมพัดผ่านกาลเวลา ผู้ถือผนึก เจ้าคือผู้สืบทอดแห่งพันธสัญญา คำพูดนั้นแว่วซ้ำราวกับสะท้อนออกมาจากความมืดและแสงในเวลาเดียวกัน
ภาพเลือนรางผุดขึ้นในใจเธอ สงครามโบราณที่ผืนฟ้าแตกแยก แผ่นดินลุกเป็นไฟ เหล่าพญานาคขดร่างพันรอบมหานาที และพญาครุฑผู้มีปีกสีทองดั่งอาทิตย์ สยายปีกบดบังท้องฟ้า เสียงคำรามของพญาอนันตนาคราชดังกึกก้อง ทว่าเบื้องกลางกลับมีสตรีนางหนึ่ง ยืนอยู่ด้วยแววตาไม่หวั่นเกรง
สิริการสะดุ้ง สตรีนั้นมีเขาหน้าเหมือนเธอราวกับกระจกสะท้อน เธอคือใคร หรือแท้จริงแล้วคืออดีตชาติของตน ความสับสนและหวาดกลัวถาโถมเข้ามา แต่ก็แฝงไว้ด้วยแรงดึงดูดลึกลับให้ไขว่คว้าหาคำตอบ
เจ้าไม่ใช่เพียงมนุษย์ธรรมดา เสียงสะท้อนเอ่ยอีกครั้ง เจ้าคือพันธะที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อค้ำชะตาราม หากเจ้าล้มเหลว ความสมดุลแห่งโลกจะสลาย
น้ำเสียงนั้นทำให้หัวใจเธอหนักอึ้ง ราวกับถูกหินพันวาดทับ เธอคิดถึงชะตากรรมที่ถูกผลักไสให้แบกรับโดยไม่ทันรู้ตัว แต่เมื่อเหลือบตาขึ้น เห็นเหล่านาคที่เฝ้ามองด้วยความหวัง เห็นพญาเกล็ดเงินที่ยังคงปกป้องเธอแม้บาดเจ็บสาหัส หญิงสาวจึงกัดฟันและกำหมัดแน่น
ทันใดนั้นเสียงจากห้วงจิตเริ่มเลือนหาย แต่กลับทิ้งถ้อยคำสุดท้ายไว้ว่า จงตามหาหอคอยเก้าเงาที่ซ่อนอยู่กลางผืนดินศักดิ์สิทธิ์ ที่นั่นเจ้าจะได้รู้ความจริงทั้งหมด
เธอลืมตาขึ้นทันที หายใจหอบรุนแรงราวกับเพิ่งวิ่งผ่านสงครามอีกครั้ง ร่างกายสั่นไหว แต่สายตากลับมุ่งมั่นกว่าเดิม หอคอยเก้าเงา เธอพึมพำกับตัวเอง
พญาอนันตนาคราชขยับร่างอันใหญ่โตเข้ามา ดวงตาลึกล้ำจ้องมองเธอ เจ้าคือผู้ถูกเลือกจริงแท้แล้วสิริการ หนทางต่อไปจะเต็มไปด้วยความจริงที่โหดร้าย แต่ก็เป็นเพียงเจ้าที่จะไขความลับแห่งพันธสัญญาได้
คำพูดนั้นเปรียบเสมือนตราประทับให้โชคชะตาที่ไม่อาจปฏิเสธได้อีกต่อไป เธอรู้แล้วว่าหนทางข้างหน้าจะพาไปสู่ความจริงอันยิ่งใหญ่ และอาจนำไปสู่สงครามที่ยิ่งใหญ่กว่าครั้งใด
สิริการยังคงยืนอยู่กลางบาดาล ดวงใจสั่นสะท้านกับถ้อยคำที่ได้ยินจากเสียงสะท้อนแห่งอดีต แต่ก่อนที่เธอจะได้ไตร่ตรองความหมายของมัน สายน้ำกลับสั่นสะเทือนขึ้น ราวกับมีแรงบางอย่างพยายามจะทะลุทะลวงลงมา
ทันใดนั้น แสงสายฟ้าสีน้ำเงินม่วงฉายวาบลงมาจากท้องนภา แม้จะอยู่ใต้มหาสมุทรก็ยังรู้สึกถึงพลังอำนาจที่แผ่กระจาย คลื่นน้ำปั่นป่วนรุนแรง จนเหล่านาคทั้งหลายต้องหดร่างปกป้องตนเอง
พญาอนันตนาคราชขมวดเกล็ดแน่น สีหน้าหนักใจ มันตื่นขึ้นแล้ว เสียงทรงพลังเอื้อนเอ่ย คำสาปแห่งสายฟ้าที่ถูกผนึกไว้ตั้งแต่ยุคโบราณ เริ่มแตกออกทีละน้อย
สิริการเบิกตากว้าง คำสาปแปลว่ามีสิ่งที่ถูกผนึกหรือ เธอถามด้วยน้ำเสียงสั่นสะท้าน แต่พญานาคผู้ยิ่งใหญ่เพียงพยักหน้าช้าๆ ราวกับไม่อาจปฏิเสธความจริงนั้นได้
เสียงสายฟ้าเปรี้ยงดังอีกครั้ง คราวนี้สายฟ้าแหวกผืนน้ำทะลวงลงมาถึงบาดาลโดยตรง ก่อเกิดเป็นรอยแผลขนาดมหึมาบนผืนหิน ราวกับมีมือยักษ์คอยฉีกผืนโลกออกเป็นเสี่ยง พลังนั้นช่างน่าสะพรึงจนทุกสรรพสิ่งต้องหยุดนิ่ง
และท่ามกลางสายฟ้าที่แผ่เผา เงาร่างขนาดใหญ่โผล่ขึ้นมา ร่างนั้นไม่ใช่ครุฑหากเป็นสิ่งมีชีวิตแปลกประหลาด กึ่งมนุษย์ กึ่งสัตว์ สายตาของมันเปล่งแสงสีฟ้าพิฆาต กรงเล็บคมราวอสนีบาต เสียงหัวเราะก้องสะท้อนอยู่ในน้ำ ในที่สุด ผนึกที่พันธสัญญาโบราณสร้างไว้ก็เริ่มเสื่อมลงสักที
เหล่านาคต่างแตกตื่น บางตนสั่นสะท้านด้วยความหวาดกลัว บางตนเงื้อหอกเตรียมต่อสู้ แต่พญาอนันตนาคราชกลับแผ่พลังออกมาเพื่อปกป้องพวกพ้อง มันคืออสูรสายฟ้า เงาที่เกิดจากสงครามโบราณ สิ่งที่ถูกสร้างเพื่อทำลายทั้งนาคและครุฑโดยไม่เลือกฝ่าย
สิริการใจเต้นแรงไม่เป็นซัม เธอสัมผัสได้ถึงแรงดึงดูดของอสูรสายฟ้านี้ มันราวกับเชื่อมโยงกับถ้อยคำที่เธอได้ยินมาก่อนหน้านี้เกี่ยวกับพันธสัญญา หากไม่หยุดยั้งมัน โลกทั้งผืนอาจถูกฉีกทำลายด้วยแรงอสนีบาต
สิริการ เสียงพญาอนันตนาคราชดังขึ้นอีกครั้ง เจ้าต้องใช้พลังที่ตื่นขึ้นใหม่เพื่อผนึกมันอีกครั้ง หากเจ้าล้มเหลว ไม่เพียงแต่บาดาล แม้แต่ฟ้าและดินจะลุกไหม้ไปพร้อมกัน
หญิงสาวกัดริมฝีปาก เลือดซึมออกเล็กน้อย แต่แววตากลับแน่วแน่ เธอรู้แล้วว่าหนีไม่ได้อีกต่อไป หากนี่คือคำสาปแห่งสายฟ้าที่รอคอยผู้สืบทอด เธอต้องเป็นผู้เผชิญหน้ากับมันเอง
หลังจากอสูรสายฟ้าเผยร่าง พลังของมันก็ปั่นป่วนไปทั่วทั้งบาดาล น้ำวนหมุนเป็นเกลียวรุนแรง แสงสีฟ้าฉายวาบทุกคราเมื่อมันก้าวเดินบนพื้นหิน มันไม่ใช่เพียงสัตว์ร้าย หากแต่คือสิ่งที่ถูกสาปให้คงอยู่ชั่วกาล เหมือนร่างที่มีชีวิตเพียงครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งคือความแค้นอันไร้สิ้นสุด
สิริการยกมือขึ้น สัมผัสได้ถึงพลังบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในหัวใจ คล้ายพลังนั้นตื่นขึ้นเพื่อตอบสนองต่ออสูรสายฟ้า แต่ยังไม่สมบูรณ์ ร่างกายของเธอสั่นสะท้านราวกับกำลังถูกฉีกเป็นเสี่ยงๆเท่าถามพญาอนันตนาคราชด้วยเสียงสั่น ท่าน มันคือสิ่งใดกันแน่ ทำไมถึงมีความแค้นที่มืดดำเช่นนี้
นาคราชผู้ยิ่งใหญ่ถอนหายใจลึกก่อนตอบด้วยน้ำเสียงที่แฝงด้วยความโศกเศร้า มันคือเศษเสี้ยวแห่งคำสาป เมื่อครั้งสงครามครุฑนาคยังไม่สิ้นสุด นักพรตผู้เกลียดชังทั้งสองเผ่าพันธุ์ได้สร้างอสูรสายฟ้าขึ้นมาเพื่อล้างผลาญทั้งหมด แต่สุดท้ายพลังนั้นเกินกว่าที่เขาจะควบคุมได้ จึงถูกผนึกลงใต้บาดาล และเจ้านั่นแหละ คือเงาของมันที่หลุดรอดออกมา
สิริการเบิกตากว้าง หมายความว่ามันคือเศษเสี้ยว เธอกัดฟันแน่น เพราะแม้เพียงเศษเสี้ยวก็ทรงพลังจนทำให้น้ำทั้งบาดาลเดือดพล่าน หากตัวจริงตื่นขึ้น โลกทั้งผืนคงไม่เหลืออะไรนอกจากเถ้าธุลี
ทันใดนั้นเสียงคำรามของอสูรสายฟ้าดังก้องไปทั่วบาดาล กักขังข้า พันธสัญญาโบราณหรือ เจ้าพวกนาค เจ้าพวกครุฑทั้งหมดจะต้องถูกทำลาย ร่างยักษ์นั้นฟาดกรงเล็บลงมา พื้นหินแตกกระจาย แรงอสนีบาตพุ่งเป็นสายออกไปเหมือนพายุ
พญาอนันตนาคราชแผ่พลังออกมาปกป้องเหล่านาค เศษหินกระเด็นกระดอน แต่ยังไม่อาจทะลวงโล่พลังที่เขาสร้างขึ้น ทว่าใบหน้าของนาคราชกลับเต็มไปด้วยความกังวล ข้าไม่อาจผนึกมันได้อีกแล้ว พลังผนึกครั้งนั้นต้องการผู้ถือครองพันธสัญญา
และนั่นทำให้ทุกสายตาหันมาจับจ้องสิริการ เธอรู้สึกถึงแรงกดดันมหาศาล ร่างกายหนักอึ้งราวกับถูกโซ่ล่ามไว้ เธอไม่ใช่นาค ไม่ใช่ครุฑ แต่เพราะสายเลือดโบราณที่ไหลเวียนอยู่ในกายทำให้เธอคือผู้ถูกเลือกให้สืบทอดพันธสัญญา
เสียงจากอดีตก้องในหัว เจ้าผู้สืบทอด ผู้ที่ไม่เป็นทั้งครุฑและนาค จะต้องเป็นผู้ก้าวข้ามความแค้นเพื่อยุติคำสาปสิริการกำหมัดแน่น แม้ความหวาดกลัวเกาะกินใจ แต่ความมุ่งมั่นกลับแข็งแกร่งกว่าเดิม
เธอก้าวไปข้างหน้าช้าๆ เผชิญหน้ากับอสูรสายฟ้า สายตาสีฟ้าเข้มของมันจับจ้องเธอทันที ราวกับรับรู้บางสิ่ง เจ้าคือผู้สืบทอดพันธสัญญานั้นหรือ มันหัวเราะเย้ยหยัน ถ้าเช่นนั้นจงถูกจองจำไปพร้อมกับข้า
พลันโซ่สายฟ้าพุ่งออกจากกรงเล็บของมัน ล่ามร่างสิริการแน่นหนา เธอทรุดลงกับพื้น ความเจ็บปวดแผ่ซ่านไปทั่วร่าง ราวกับถูกเผาไหม้ด้วยคสนีบาท ทว่าในดวงตายังคงเปล่งประกายแห่งความไม่ยอมแพ้
โซ่สายฟ้าที่พันธนาการสิริการกระชับแน่นขึ้น ทุกย่างก้าวที่เธอพยายามจะขยับ ร่างกายกลับเจ็บปวดราวกับถูกไฟฟ้าช็อต แต่ในความเจ็บปวดนั้น กลับมีบางสิ่งในจิตใจของเธอกลับตื่นขึ้น ราวกับความทรงจำของอดีตชาติที่เธอไม่เคยรู้จักกำลังปะทุขึ้นมา
พญาอนันตนาคราชเห็นเช่นนั้นก็ยิ่งกระวนกระวาย สิริการจงตื่นเถิด เสียงของเขาดังออกมาจากจิตใจ แต่ร่างของเขาก็ยังไม่สามารถเข้ามาช่วยได้ เพราะอสูรสายฟ้านั้นสร้างแรงกดดันที่มากเกินไป
สิริการเงยหน้าขึ้น กลิ่นของโลหิตเริ่มคละคลุ้งจากร่างของเธอเอง ดวงตาเธอปรากฏแสงสีทองที่วาบวับในความมืด ดวงตาที่เคยสงบกลับเปล่งประกายด้วยพลังแห่งอดีต พลังของพันธสัญญาที่เธอยังไม่เคยรู้จักเต็มที่
เลือดของเจ้าคือคำสาบานที่ผูกพัน เสียงที่สะท้อนจากอดีตดังในหัวของสิริการ คำพูดนั้นเคยเป็นของใครบางคนที่ยืนอยู่ข้างๆเธอในสงครามโบราณ คำสาบานที่ยังคงตามหลอกหลอน และเธอก็ต้องเป็นผู้ทำลายมัน
ถ้าเช่นนั้นข้าจะทำลายมัน สิริการตะโกนออกมาเสียงดัง ท่ามกลางความเจ็บปวดและห้วงความคิดที่สับสน เธอรวบรวมพลังทั้งหมดในร่างกายไว้ในมือข้างหนึ่ง แล้วกดลงบนโซ่สายฟ้าที่ล้อมรอบตัวเอง
และในชั่วพริบตานั้น พลังแห่งพันธสัญญาโบราณก็ระเบิดออกมา คลื่นพลังอันมหาศาลแผ่กระจายออกไปทุกทิศทาง สร้างการระเบิดอย่างรุนแรงทั่วบาดาล จนบังเกิดเป็นสายแสงสีทองที่สว่างจ้าดั่งดาวข้ามฟ้า
อสูรสายฟ้าพยายามยกกรงเล็บขึ้นเพื่อป้องกัน แต่แสงทองนั้นราวกับพลังแห่งกฎแห่งฟ้าและดิน ทะลุผ่านปีกของมันไปทั้งหมด หัวใจของสิริการเต้นดังขึ้นทุกครั้งที่พลังนั้นขยายออกไป แต่เธอก็รู้สึกถึงความเชื่อมโยงบางอย่างระหว่างเธอและพันธสัญญา
พญาเกล็ดเงินและนาคทั้งหมดที่เห็นเหตุการณ์ต่างก็หลบไปด้านหลัง แต่พญาอนันตนาคราชกลับยืนมั่นคงดั่งหินผา สีหน้าของเขาจริงจัง ราวกับรู้แล้วว่า สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้คือการตัดสินชะตาของทุกสิ่ง ทั้งในโลกนี้และในอนาคต
ทันใดนั้น เสียงคำรามของอสูรสายฟ้าดังกึกก้องเต็มไปทั่วบาดาล เจ้าผู้ถือพันธสัญญา เจ้าคิดว่าจะสามารถทำลายข้าได้หรือ
ถ้าหากความแค้นนี้ไม่ถูกตัดขาด โลกนี้จะต้องมืดมนตลอดไป
สิริการพูดด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยพลังและความมุ่งมั่น ดวงตาของเธอแผ่แสงสีทองเข้มข้นขึ้น เสียงสะท้อนแห่งอดีตคล้ายจะบอกว่า เธอจะเป็นผู้ลงมือทำลายมันเอง
คำสาบานในเลือดเริ่มเป็นพลังแท้จริง น้ำตาของสิริการเริ่มไหลออกมา แต่ในขณะเดียวกัน พลังที่ซ่อนอยู่ในร่างกายกลับรุนแรงขึ้น เหมือนจะยึดครองร่างของเธอโดยสมบูรณ์
ในขณะเดียวกัน เมื่อพลังแห่งคำสาบานดึงดูดพลังจากอดีต วิญญาณโบราณทั้งหลายที่เคยสาบานร่วมกับเธอก็เริ่มเคลื่อนไหว พวกเขาลุกขึ้นจากหลุมฝังศพแห่งเวลา โคจรรวมตัวในรูปแบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนทำให้พลังนั้นไม่เพียงแต่สะสม แต่สามารถทำลายคำสาปนั้นไปอย่างสมบูรณ์
สิริการร้องตะโกนครั้งสุดท้าย พร้อมกับการระเบิดของพลังทั้งหมดที่เธอสะสมจนเต็มร่าง ร่างของอสูรสายฟ้ากระตุกและสั่นสะท้าน ก่อนจะถูกสายแสงทองห่อหุ้ม จนร่างนั้นสลายหายไปในพริบตา
การระเบิดของพลังแผ่ขยายออกไป จนเกิดการสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ในทุกมุมของบาดาล ความเงียบเข้าครอบงำบาดาลหลังจากการระเบิดพลังครั้งใหญ่ มหานาทีที่เคยปั่นป่วน กลายเป็นสงบจนชวนให้หายใจยาว อย่างไรก็ตาม สิริการยังคงยืนอยู่ตามความมืดมิด เสียงหัวใจของเธอดังก้องในหู ร่างกายอ่อนแรงจากพลังที่ใช้ไปทั้งหมด
แต่เธอยังรู้สึกถึงบางสิ่งที่หลงเหลืออยู่ ความรู้สึกที่เหมือนความแค้นยังไม่ได้หมดสิ้น ความมืดที่เคยท่วมทับบาดาลยังคงหลบซ่อนอยู่ตามซอกมุม ทุกการเคลื่อนไหวของเธอมีความรู้สึกว่าผ่านไปไม่นาน แต่ในความจริงมันคือเวลาแห่งการรอคอยที่ยาวนาน
ในที่สุดพญาอนันตนาคราชก้าวออกจากที่หลบซ่อน มองมายังสิริการที่ยืนอยู่กลางแสงสีทองที่กำลังจางหายไป สิริการ พลังที่เจ้าใช้ในการทำลายอสูรสายฟ้าครั้งนี้ จะต้องมีผลต่อตัวเจ้าด้วย
สิริการพยักหน้าเบาๆ ข้ารู้ รู้ดีว่าหากทำเช่นนี้ ข้าก็อาจจะสูญเสียบางสิ่งไป เธอหันไปมองที่พญาอนันตนาคราชด้วยความหนักแน่นในสายตา แต่หากข้าไม่ทำมัน โลกจะต้องแตกสลายอย่างไม่อาจกู้คืนได้
พญาอนันตนาคราชยืนนิ่ง เจ้าทำทุกอย่างเพื่อปกป้องบาดาล แต่ข้าก็ยังไม่สามารถเห็นอนาคตได้ชัดเจน ทว่าข้ารู้ว่าไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นเช่นไร โลกนี้จะต้องเปลี่ยนไปตลอดกาล
เสียงคำรามดังก้องขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้เสียงนั้นไม่ใช่ของอสูรสายฟ้า หากเป็นเสียงของพลังอันยิ่งใหญ่ที่ยังคงก่อตัวขึ้นจากที่ไหนสักแห่งในบาดาล ท้องน้ำเริ่มพลิกผัน อากาศเย็นเยียบราวกับการมาถึงของพายุที่ไม่มีที่สิ้นสุด
สิริการสัมผัสได้ถึงบางสิ่งที่อันตรายกำลังเคลื่อนไหว มันยังไม่จบ ยังมีบางสิ่งที่คอยสะกดขังทุกสิ่ง เสียงของเธอสั่นระรัว แม้จะมีพลังมหาศาลอยู่ในมือ แต่ก็ยังรู้สึกถึงขีดจำกัดที่แสนจะเลือนลาง
ทันใดนั้น ภาพแสงสีทองในร่างของสิริการเริ่มสั่นคลอน ภายในนั้นมีเงาดำที่กำลังเคลื่อนไหวอย่างช้าๆ มันเริ่มทอแสงมืดมิดออกมาจากในใจเธอเอง เงานั้นราวกับจะกลืนกินทุกสิ่งที่อยู่รอบตัว
พญาเกล็ดเงินที่ยืนอยู่ห่างออกไป เห็นเหตุการณ์นั้นจึงรีบร้องเตือนสิริการระวัง นั่นไม่ใช่แค่พลังธรรมดา มันคือมรณะที่จะทำลายความสมดุลของพันธสัญญา
สิริการพยายามควบคุมมันให้ได้ แต่พลังมืดเริ่มแข็งแกร่งขึ้นในร่างกายของเธอ บางทีอาจเป็นความลับที่เธอไม่รู้ตัวตั้งแต่ต้น พลังของผู้ถูกเลือกไม่ได้เพียงแต่จะสร้างสมดุลเท่านั้น แต่มันยังสามารถทำลายทุกสิ่งที่เธอรักได้
พลังที่มืดนี้คือของข้า ความแค้นที่ถูกกักขัง เสียงเย็นเยียบของอสูรที่ถูกผนึกไว้ในตัวเธอ ดังขึ้นจากภายใน เมื่อเจ้าทำลายข้า เจ้าก็ได้ปลุกมันขึ้นมา และตอนนี้มันจะครอบงำเจ้าทุกส่วน
สิริการกรีดร้องออกมาเสียงดัง มือของเธอถูกพลังนั้นบีบรัดจนไม่สามารถควบคุมได้ ร่างของเธอเริ่มลุกไหม้ด้วยไฟมืด ทุกสิ่งรอบตัวเธอเหมือนจะสลายไปในพริบตา
ในขณะนั้นเอง ดวงตาของสิริการกลับเปล่งประกายอีกครั้ง และก่อนที่เธอจะจมดิ่งในความมืดนั้น พลังแห่งพันธสัญญาที่แท้จริงก็ลุกขึ้นจากภายใน และสะท้อนกลับไปทั่วทั้งบาดาล พลังแสงที่เก็บรวบรวมมาจากทุกสรรพสิ่งที่เธอทำเพื่อปกป้อง ทั้งหมดนั้นย้อนกลับมาสู่ตัวเธอ
เสียงของเธอดังขึ้นอีกครั้ง ข้าจะไม่ยอมให้ความมืดนี้มาครอบครองโลกอีก พลังที่เปล่งออกมาคือการยืนยันการทำลายคำสาปที่ตามเธอมา และมันเริ่มสะท้อนกลับไปในพลังที่สาบานกันไว้ในโลกแห่งมิติ
อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ